เอ้ามาอีกแล้วครับผมโอ้โห ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินกินกิน กินเม็ดอมครับผมโอเคโอ้โห แผ่นสะดุดตกล่องตั้งนานนะครับผมบ้าโอ้โหนี่ครับได้เงินรางวัลสะสมไปแล้วยี่สิบบาทเอา สามสิบจุดห้า ครับ โอ้เอาอันนี้อีกร้อยเอาแปดร้อยเอาตาวินมาครับผมโอ้โหนี่ยังไม่รวมกับเงินรางวัลในนี้นะทุกคนเอามาดิครับ โอ้โหอีกแปดสิบบาทเป็นไงรอบนี้ครับผมเป็นไงโอ้โหเก้าร้อยสิบบาท ครับวันนี้ก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับผมนะมาอยู่กับผมราชาสล็อตนะครับผมนะวันนี้เรามาอยู่กับค่ายสล็อต itp นะครับกับค่าย cq9 นะครับเพื่อนๆอ้าวเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปวิ่งกันนะครับผมนะอ่ากับเกม อริซรัน นะครับผมนะก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมวันนี้มีทุนมาห้าร้อยบาทนะครับกับ อริซรัน นะครับอ่ะวันนี้วิ่งแบบพี่ตูนนะครับจะนำโชคหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมนะอ่ะ รถช้ากันจังนะครับผมนะ มาครับผมเดี๋ยวเราไปเพิ่ม bet กันก่อนเลยนะครับผมนะอ่ากดดูกันไปครับกับเกม อริซรัน ไม่มีอ่าชุดใหม่ๆเลยนะครับผมนะ ขอไป bet ห้าบาทกันเลยดีกว่านะครับผมนะ ไปครับน้องอริสเป็นเกมเล่นง่ายๆนะครับกดกระโดดนะครับคล้ายๆคุกกี้รันนะครับผมนะเออแต่แตกต่างกันนิดเดียวครับผมนะอริซรันนะครับวิ่งวิ่งได้ตังเฉยนะครับผมนะบอกไว้เลยนะครับนี่ครับผมอ่านะครับกระโดดได้สองทีนะครับผมนะเออใครเคยเล่นเกมล็อกแมนมั้งครับผมนะแดดได้สองทีเลยครับ อ่าโอ้โหดอกนี้มาหกร้อยอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหเพิ่งเล่นนะครับผม โอ้โหแตกไวจริงครับ โอ้โหอยู่ๆมาครับผมโอ้โหห้าเอ่อหกร้อยบาทนะครับผมนะไม่ใช่ห้าร้อยนะครับพูดผิดกันไปเลยทีเดียวนะครับผมนะเออโอ้โห อยู่ๆก็แจกตังค์เฉยนะครับ ไปครับวิ่งไปครับโอ้โหวิ่งไปเรื่อยๆครับผมนะกับเกมนี้นะไม่มีอะไรยากง่ายนะครับผมนะมันอยู่ที่ เราจะฝึกปืนกันมาขนาดไหนนะครับอ้าวอ้าวเกือบไปแล้วครับผมเป็นไง เออวิ่งวิ่งกระโดดกระโดดแค่นี้เองครับผมนะเก็บลูกกวาดนะครับผมนะอ่านะครับเดี๋ยวผมจะบอกหน่อยนึงนะครับผมลูกกวาดนะครับ เวลาที่ยอดเงินเราลดไปนะครับผมนะเออก็เพราะว่าลูกกวาดนะครับผมเอ้าขี่ห่านมาแล้วครับผมโอ้โหเกมโบนัสก็เข้าโอ้แตกไวแบบนี้ครับผมนะอริซรันครับ บอกไว้เลยครับ แตกจริงแตกจังนะครับผมเออเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดูครับกับเกมโบนัสเราจะได้สักกี่บาทนะครับผมนะคูณสิบสองไปแล้วคูณสิบสี่ไปครับผมไปเลือกจำนวนเงินกันครับผมว่าจะได้เท่าไหร่ครับผมขอให้เฮงๆครับโอ้โหสิบบาทครับตรงกลางก็ยังดีครับคูณสิบสี่ไปครับร้อยสี่สิบ จัดไปจ้า เอาทุนมาห้าร้อยตอนนี้เราก็ได้หนึ่งเท่าแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปล่าเงินกันต่อไปนะครับเข้าง่ายแบบนี้นะครับขออีกหน่อยแล้วกันครับผมนะเออแต่กี้ยังไม่จบนะครับผมนะอ้าวเราเล่นเบ็ดห้าบาทนะครับไอ้ลูกอมที่เราเก็บนะครับผมนะมันก็มีห้าบาทมูลค่าห้าบาทเหมือนกันนะครับแต่มันจะไปสุ่มตัวคูณกับสุ่มจำนวนเงินเอานะครับผมนะอ่าผมบอกเลยไม่ใช่ว่ากระโดดกระโดดไปเฮ้ยทำไมตังค์หมดวะเฮ้ยเออแบบนี้นะครับผมก็คือเนี่ยไอ้ที่เราเก็บเนี่ยครับมันจะลดทีละห้าบาทนะถ้าเราเก็บนะครับทุกคนนะครับมันเป็นการสุ่มนะครับเป็นการเหมือนสุ่มดวงนะครับง่ายๆนะเออไม่ผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องเก็บทุกเม็ดก็ได้นะครับผมนะเออถ้าเก็บทุกเม็ดแล้วมันสุ่มเงินรางวัลตัวคูณน้อยหรือเงินรางวัลน้อยเนี่ยมันก็ไม่แตกเหมือนกันนะบอกไว้ก่อนอ่ะนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับผมกับน้องอลิสเราครับผม วิ่งวิ่งกันไปครับผมนะวิ่งวิ่งอย่างนี้แหละวิ่งวิ่งกระโดดกระโดดนะครับโอ้โหเนี่ยเห็นไหมตังมาแล้วครับผมนะเออเยอะมั่งน้อยมั่งก็ค้าเขากันไปครับผมนะโอ้โหขี่ห่านมาอีกแล้ว ห่านมาอีกแล้วนะครับผมรอบนี้จะคูณเท่าไหร่ครับเออแล้วก็จะลุ้นเงินรางวัลเท่าไหร่ครับผม ไปครับได้สิบสองก้อนครับผม บางทีไอ้ลูกอมพวกนี้ก็จะมีตังซ่อนอยู่นะครับเพื่อนๆอ่า คูณเจ็ดไปแล้วครับสิบสองครับสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดโอ้โห ไปครับลุ้นตัวเงินกัน โอ้โหสิบบาทโอเคครับผมก็ยังมากสุดนะครับบวกไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับผมโอเค ไปครับโอ้โหขึ้นมา หนึ่งพัน อีกแล้วนะครับผมนะ ขอให้มันแตกเฮงๆนะครับ เกมเล่นสนุกสนุกเล่นง่ายๆนะครับเอามาอีกแล้วครับผมโอ้โห นะครับขี่ห่านสองรอบติดครับเพื่อนๆเอามาดูดอกนี้ครับได้แปดทีนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเกลือหรือเปล่านะครับผมนะมันเข้าบ่อยแบบนี้นะบางทีก็เงินรางวัลน้อยครับแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยนะครับผม จัดกันไปคูณเก้านะครับกับรอบนี้ครับผม เอาได้ยังได้สิบนะครับผมนะโอ้โหเก้าสิบบาทครับ โอ้โห ก็ยังได้สูงสุดนะครับโอ้โหถือว่าดวงเรายังดีนะเออถือว่าดวงเรายังดีนะ ไปกันต่อครับผม ไป โอเคมามามา เอาอีกหกสิบบาทครับบิ๊กวินครับผมอุ้ยเกือบตกโอ้โหเย็ดแม่โอ้โหมัวแต่ดีใจได้ตังค์นะครับผมนะโอ้โหเกือบกระโดดไม่ทันนะครับผม ไปครับ ประตงประตูนะครับเราก็เนี่ยครับผมมันก็ทะลุมิติมาเก็บ ของได้อีกนะครับผม ก็ไปเก็บไอ้ตัวแบบลูกกวาดที่มันเป็นถ้วยๆนะ เออเรากินเป็นถ้วยเลยกินเป็นกะละมังนะครับผมนะ เม็ดเดียวเราไม่เอาโอ้โหนี่ครับนี่นี่กดกระโดดกันไปครับผม นี่เดี๋ยวเรามีประตูมิติด้วยครับผมแต่เรายังไม่เข้านะ เออเรายังอยู่บนสวรรค์อยู่นะครับตอนนี้ โดดดึงครับโดดดึงครับโดดดึงครับผมโอ้โหไปกันเรื่อยๆโอ้โหสองร้อยบาทครับ super win ดอกนี้มาครับพันสองแล้วนะครับเพื่อนๆเอาวะ นะ อริซรันนะครับผม ลองมาเล่นกันดูได้นะครับผมนะใครสนใจนะครับอยากมาเล่นเกมสนุกๆมันๆแบบนี้นะครับโอ้โหได้ตังค์ด้วยนะครับที่สำคัญนะเพื่อนๆนะเออ ไปครับโอ้โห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 มาดีครับก็มาดีครับ เอ้ามาอีกแล้วครับผมโอ้โห ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินกินกิน กินเม็ดอมครับผมโอเคโอ้โหแผ่นสะดุดตกล่องตั้งนานนะครับผมบ้าโอ้โหนี่ครับได้เงินรางวัลสะสมไปแล้วยี่สิบบาทเอา สามสิบจุดห้า ครับ โอ้เอาอันนี้อีกร้อยเอาแปดร้อยเอาตาวินมาครับผมโอ้โหนี่ยังไม่รวมกับเงินรางวัลในนี้นะทุกคนเอามาดีครับ โอ้โหอีกแปดสิบบาทเป็นไงรอบนี้ครับผมเป็นไงโอ้โหเก้าร้อยสิบบาทกันไปเลยทีเดียวนะครับผมนะเออไปครับไปลุยกันต่อ ไม่มีอะไรมากครับผมวิ่งวิ่งกระโดดกระโดด อ่า เก็บลูกกวาดแล้วได้ตังค์นะครับผมนะเกมสนุกสนุกเล่นง่ายๆครับเพื่อนๆ ไปครับโอ้โหเกือบว่ะเฮ้ยไปไปเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห ปักห้านี่ล่ะ ไปครับผม อืมโดดกันไปครับโดดเพลินๆวิ่งเพลินๆนะครับผมนะ โอ้ยจะถึงกิโลแล้วครับผมโอ้โหห่านมาอีกแล้วนะครับผมนะเออ สุดยอด มาอย่างบ่อยนะครับผม วิ่งกันไปเรื่อยๆครับตอนนี้เราก็มีกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วนะครับผม ง่ายๆนะครับ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับเออ เล่นได้กันแล้วก็อย่าลืมเลิกกันนะครับผมนะก่อนที่มันจะหมดนะครับผมนะ ผมฝากไว้แค่นี้แหละนะครับผม นะได้ง่ายมันก็หมดง่ายนะครับเพื่อนๆอ่ะ เดี๋ยวผมขออีกสักหน่อยนะวิ่งอีกสักแป๊บนะครับถ้ามันไม่ได้อะไรมากมายนะครับผมก็กระโดด ตกดีกว่าครับผมนะเอาเงินดีกว่านะครับ ทุนห้าร้อยได้ สองพัน ก็โอเคแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมนะอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนมีอะไรกดกดให้หมดนะครับอ่านะกดกันไป นะ ไปครับคูณสิบสองแล้วครับตอนนี้ดูซิว่าจะคูณเท่าไหร่ครับจะเป็นตัวสีพูโอ้โหไม่เคยได้ตัวสีพูเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะ ไปกันต่อครับ ไปกันต่อจ้าโอ้โหไปกันต่อจ้าก็ สองพัน แล้วดูๆแล้วมันจะไม่ได้อะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับผมนะเออ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อนๆกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมนะใครสนใจอยากเล่นเกมนี้นะครับก็ไปดูลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมนะเออนะครับ ไปครับ สองพันสองร้อย ก็บวกอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเพื่อนๆนะตอนนี้บวกอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับโอ้โหเล่นไม่กี่นาทีได้เงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับมากกว่าค่าแรงขั้นต่ำอีกนะเพื่อนๆนะเออ โอเคเดี๋ยวเราก็ขอตัวลาไปเลยแล้วกันครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ